ครับผมชื่อแบงค์อาทิตย์นะครับ แล้วก็รับบทเป็นทิวหรือทุยเนี่ยสับสนแล้วอ๋อทิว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 
ทิวเป็นลูกชาวนาในตำบลเล็กๆของชลบุรี กตัญญูขยัน ซื่อสัตย์ อดทน มีน้ำใจ ใจเย็น ไม่ทะเยอทะยานอยากมีอยากได้ หัวดีเรียนรู้เร็ว แต่หลังจากแม่เสียก็กลายเป็นคนเงียบขรึม พูดน้อย ไม่อยากสุงสิงกับใคร รักเจ้าทุยมาก เพราะเป็นความรู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ทุยกำพร้าแม่
สวัสดีค่ะ ตังตังนัฐรุจีนะคะสำหรับเรื่องนี้รับบทเป็นหนึ่งฤทัยค่ะ
อย่าบีบตาหยุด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 
คุณก็เอามันออกไปสิ อะไรเนี่ย เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินตามทางของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีจุดเปลี่ยนว่าแบบเฮ้ยทำตามสิ่งที่เราคิดทำตามสิ่งที่เราอยากได้ดีประมาณนี้ค่ะ
โอ๊ย เข้าใจผิดหมดแล้ว รถหนึ่งเกิดอุบัติเหตุ เขาก็เลยมาช่วยไว้
บางตอนที่เล่นกับความรู้สึกข้างใน แล้วก็เล่นกับบทโดยรวมแล้วก็สนุกไม่ได้ยากขนาดนั้น
กระทุย
แปลกเนาะโลกนี้มีคนทะเลาะกับควายด้วยเหรอ หนูอ่านบทแล้วแล้วหนูก็ชอบมาก รู้สึกว่าแบบน่ารักดี ตัวบทก็น่ารัก
เห็นปะ ไม่เห็นเป็นไรเลย
เราไม่เคยสัมผัสใกล้ชิดกับกระบือเนาะ อ่ะได้เมินเมินฉันโอเคงั้นฉันไม่นอนก่อนนะฉากที่ชอบก็การที่ได้อยู่กับกระบือเนี่ยแหละครับเพราะว่าชีวิตจริงๆผมคงไม่ได้มาอยู่กับน้องกระบืออยู่แล้ว
ก็น่าจะเป็นการเล่นกับน้องทุย แล้วในเรื่องมันก็ต้องมีหลายซีนที่แบบไปคุยกับน้องไปลูบหัวน้องหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ฉันเชียร์แกอยู่นะไอ้ทุย
ครับผมก็ยังไงก็ฝากดูละครเรื่องทุยจ๋านะครับเป็นละคร feel good อันหนึ่งที่ดูแล้วอมยิ้มไปนะครับก็เร็วๆนี้ครับทางช่องหมายเลขสามครับไทยพีบีเอสครับผม